โอ้โห แทบจะเหมือนคนละคนกันเลย ดูในรูปพี่เนี่ยโพสต์รูปนี้ไปเนาะ แล้วเพื่อนต่างชาติเนี่ยก็มาคอมเมนต์ว่า "The dress has your name on it. The dress has your name on it." สำนวนนี้แปลว่าอะไร Something has someone's name on it มันก็แปลว่า สิ่งของบางสิ่งเหมือนมีชื่อของใครบางคนอยู่บนนั้นเลย แปลเป็นไทยก็แปลประมาณว่า เฮ้ย สิ่งนี้เหมือนถูกสร้างมาเพื่อแกเลย แกเหมาะมาก เหมือนเป็น perfect match มาก เพื่อนพี่เนี่ยก็เมนว่า "The dress has your name on it" ก็แปลว่า เฮ้ย เสื้อนี้ dress นี้ถูกสร้างมาเพื่อแกเลยอะลองดูตัวอย่างเพิ่มเติมเพื่อเอาไปใช้กันนะ This game has England's name on it. Oh my god เกมนี้เหมือนถูกสร้างมาเพื่อทีมอังกฤษ แปลว่า oh, they will win ทีมอังกฤษจะชนะแน่ๆ หรือว่า Oh, this novel really has Jenny's name on it. โอ้นิยายนี้เหมือนถูกสร้างมาเพื่อเจนนี่เลย เจนนี่ชอบ novel อะไรแบบนี้ โอเคไหมเวลาเราเห็นว่า เฮ้ย สิ่งนี้เหมาะกับใครมาก เราก็เอา idiom นี้ไปใช้ Something has someone's name on it.